เป็น Speed Twin 1,200สีใหม่
Speed Twin 1,200ครับ
สีด้านเบรกก็ของ Brembo ระบบเบรกเป็นของ Brembo ยกชุดเลยแล้วเนี่ย สีแชมป์นะครับนี่ไง Rally Aragon Edition ตัวนี้นี่คือเป็นรุ่นพิเศษจะมีโชว์รูมละคันเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่ามีเปิดให้จอง Speed 400 แล้วเหรอครับ สวัสดีทุกท่านนะคร
สวัสดีคัรับ
บอยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Triumph Phitsanulok นะครับ แล้วก็อยู่กับคุณสารเช่นเคยนะครับ
ครับผม
เป็นเซลล์ประจำโชว์รูมนี้ วันนี้นี่มีรถรุ่นใหม่ สีใหม่ทยอยเข้ามาที่โชว์รูมเยอะมากเลยนะครับ หลาย ๆ คันเลย แล้วก็คันนี้สะดุดตามากเป็น Speed
Speed Twin 1,200ครับ
Twin 1,200สีใหม่ สีสวยมากนะครับ เป็นสีด้านเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นสีด้านครับ ก็จะเป็นสีเทาเทาด้านครับ ตัดดำด้านครับ
คือสวยมากเลยแล้ว Speed Twin เป็นรุ่นที่ขี่ง่ายด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้เป็นตัว1,200เป็นตัวท็อปสุดของเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าตัวนี้มันออกเป็นทรง modern classic ครับ สังเกตว่าจะเป็นล้อแม็ก
เออใช่ใช่ล้อแม็ก
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับ ให้โช้คเป็นโช้ค upside down ปั๊มเบรก Brembo ครับ
โอ้โช้คของมาโซชี่ด้วย
มาคอสซี่ครับ ตัวนี้เป็นมาคอสซี่
มาคอซี่เลยนะ อันนี้เป็นแบรนด์ที่ว่าทำพวกระบบการสะเทือนให้รถในยุโรปหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ให้ของดีมาเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดเลย
ปั๊มเบรกล่างบนเป็น Brembo หมดครับ
ดิสเบรกหน้าคู่ด้วยนะนั่น
ครับ
เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง1,200 HP เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แต่เครื่องตัวนี้ขี่มันมากเลยนะโอ้โหสวยมากเลยข้างถังสกรีน1,200ด้วย สีด้านมันเด่นเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ
ท่อคู่ด้วยโอ้โหท่อปลายท่อเป็นทำเป็นสีดำด้วยนะ เป็นตัดเงาดำโช้คหลังคู่เนาะอันนี้นี่คือกระจกอันนี้เป็นกระจก
กระจกเดิมเลยครับให้ปลายแฮนด์มาเลยครับ
ติดรถเลยเหรอครับโหเป็นกระจกติดรถไปแฮนด์ออกจากโรงงานเลยนะ ให้เป็นของแต่งมาเลยนะ
ก็เหมือนไม่ต้องแต่งอะไรมากแล้วครับ ท้ายก็ท้ายสั้นมาแล้วครับ บางคนแต่งมาหมดแล้วครับ
ไหน นี่ไงท้ายสั้นมาจากโรงงานโห
เบาะบางมา พวกที่ชอบ custom แล้วไม่อยากเอาไปทำไม่ต้องแต่งเยอะครับ ตัวนี้เหมาะครับ
ใช่ใช่เบาะบางมาเลยนะ คือซื้อแล้วขี่ได้เลยซิ่งได้เลยนะเนี่ย สุดยอดมากกันเลยแล้วรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 579,000 ครับ
579,000นะครับ
ครับ แล้วก็โปรโมชั่นในเดือนนี้ก็คือมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ครับฟรีทะเบียนพรบ
อ๋อ มีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีทะเบียนพรบนะอ๋อโหให้เยอะเหมือนกันเนาะแต่อย่างว่ารถสีใหม่นะเนี่ย
ใช่ครับ
สวยมากเลยอ่ะ
สีนี้จะจริงๆจะเป็นสีปี 2024 ครับ
อ๋อเป็นปี2024อ๋อมันเป็นตอนนี้มันเป็นไตรมาสหลังแล้วอะเนาะ
ใช่ครับ เป็น 2024 ครับ แต่รถมาก่อน
ก็ ได้ก่อนก็ขี่ก่อนเลยนะแต่สีถังสวยมากเลยสีด้านมันสะดุดตาดีครับ ไฟโคมไฟหน้าก็มีลาย Triumph แล้วก็เป็น LED แล้วเนาะ สวยมากเลย กระปุกน้ำมันของ Brembo ด้วยนะ
ใช่ครับ
อันนี้แสดงว่าระบบเบรกการเบรกก็ของ Brembo
Brembo ทั้งหมดครับทั้งบนล่าง
โอ้นี่เป็นระบ บเบรกเป็นของ Brembo ยกชุดเลยเหรอเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันก่อนตัวนี้เป็น Tiger 900 สีพิเศษเหรอครับ
ตัวนี้เป็นตัว Limited ครับ Edition ก็จะเป็นตัว
เป็นตัว limited เลยนะ
Rally aragon ครับซึ่งจะได้มาแค่โชว์รูมละ1คัน
โอ้
ถ้าหมดแล้วหมดเลยครับ ก็คือเป็น Limited นะครับ
คือจะบอกว่า Tiger 900 เนี่ยเป็น sport touring adventure ที่นิยมมากของ Triumph รุ่นหนึ่งเลยนะครับเป็นที่นิยมมากเพราะว่าเขาสเปคสูงมากเลยนะ
ใช่ครับ
สเปคสูงมาก
ตัวนี้เรียกว่าตัว Adventure ครับทำสีและลาย แล้วก็ของแต่งที่ให้มานี่ก็คือไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วครับ มี crash bar ทั้งบนล่างครับ
Crash bar โคตรสวยเลย
แล้วก็ สีในลายคันนี้ครับ คือได้แรงบันดาลใจจากนักแข่ง ที่เอาไปแข่งปีที่แล้วครับ และได้แชมป์
เขาเป็นสีแชมป์นะครับ
ใช่ครับ
สวยมากเลย เป็นสีที่ระลึกกัน ได้แชมป์การแข่งโอ้โช้คหน้าของโชว่าด้วย
ใช่ครับ ชุดนี้เป็นโชว่าหน้าหลังเลยครับ
เต็มระบบมากเลย โอ้มันเหมือนมันมีแบบว่าเป็นตัวแรลลี่ที่แบบของครบออกมาเลยเนาะมีไฟสปอตไลท์ด้วยแล้วมีการ์ดสปอตไลท์อีกทีด้วยนะ
ใช่ครับ คือไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วครับ
นี่ไง Rally Aragon Edition โหนี่ก็คือออกแล้วก็ครบๆเลยนะ
ราคาตัวนี้อยู่ที่ 649,000 ครับ
649,000นะครับ
แต่ได้ของครบครับ
ได้ของครบเลยนะ
ของเต็มๆเลยครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเลยครับ การ์ดแฮนด์ crash bar
ใช่เนี่ยของมันดูแบบมันดูเต็มรถตั้งแต่ออกจริงๆนะ
quickshifter ครับ up down โช้ค ปรับได้หมดครับ
เดี๋ยว โอ้โช้คหน้าของโชว่านี่ปรับได้ด้วยเหรอครับเนี่ยมี setting อยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ปรับได้ครับ ครับ โหมดขับขี่มี 6 โหมดขับขี่ครับ
มี6โหมดขับขี่เลยนะ โ <laughs> อย่างว่านะแบบมันเหมือนแบบ
อุ่นเบาะ heat grip มีครบเลยครับ
เป็นตัวสเปคท็อปที่แบบเหมือนออกมาเป็นตัวรถแข่งเลยอ่ะอ๋อเบรกหลังก็ของ Brembo นะครับ
ครับ
สวยมากสวยมาก ตัวนี้นี่คือเป็นรุ่นพิเศษจะมีโชว์รูมละคันเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ ได้มาแค่โชว์รูมละคันครับ
โอ้สุดยอดเลย ก็เดี๋ยวใครสนใจนะครับก็ติดต่อเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ในคลิปได้เลยนะครับติดต่อคุณสารได้เลยครับ เห็นว่าสิ้นเดือนนี้จะมีกิจกรรมเป็น one day trip อีกแล้วเหรอครับไปเที่ยวที่ไหนกันครับเนี่ยเดือนนี้
ใช่ครับ รอบนี้วันที่ 26 นี้เราจะมีเชิญลูกค้าไปทริปกับเราที่น้ำตกคลองลานกำแพงเพชรครับ
อ๋อน้ำตกคลองลานกำแพงเพชรโอ้ยตอนนี้กำลังสวยเลยนะหน้าฝนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ ก็พาไปเลี้ยงข้าวกลางวันครับ ไปนั่งร้านอาหารริมแม่น้ำริมน้ำปิงครับ เสร็จแล้วก็จะไปเที่ยวน้ำตกกัน
อ๋อเห็นว่าเป็น meeting กับกลุ่ม Triumph กำแพงเพชรด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ก็จะมีรวมกับไปเจอกับกลุ่ม กลุ่ม Triumph ที่อยู่กำแพงเพชร
เขามีอยู่ทั่วประเทศจริงๆนะคราวที่แล้วเราก็ไปเจอกับกลุ่มอุตรดิตถ์กันอันนี้เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับกลุ่มกำแพงเพชรกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่ามีเปิดให้จอง Speed400 แล้วเหรอครับ
ตัว 400 เริ่มมีรูปหลุดออกไปนะครับเริ่มมีรูปที่ออกไป
ตอนนี้คือฮากันในวงการมากเลยนะเพราะว่ารถมันสวยและน่าขี่มากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับรถมาไทยแน่นอนครับเข้าไทยแน่นอนเปิดตัวช่วงปลายปีถ้าผมเดาน่าจะเป็นช่วง งานเอ็กโป
ปลายปีเนี่ยเอาจริงๆ
เปิดราคาเปิดตัวรถแน่นอนครับแล้วก็ รถจะส่งมอบได้ประมาณเดือนมกราเริ่มส่งมอบได้เดือนมกรานะครับ
โอ้ปลายปีเอาจริงๆก็ไม่นานแล้วนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็นี่ที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เดือน7แล้วนะ
ใช่ครับ ราคาจะอยู่ที่ไม่เกิน200,000
ก็ ไม่เกิน 200,000
แต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะลงกว่านั้น
ใช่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 ตอนนี้
ต้องรอดูครับต้องรอดู
เขาซุบซิบกันมากเลยเพราะว่าได้ข่าวว่าประกอบไทยด้วยอะราคารุ่นนี้คือมีเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยอะ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าน่าจะแบบ shock price เลยนะราคา
ตอนนี้เปิดรับจองแล้วครับก็คือ
รับจอง
จองถ้าคนที่จองในช่วงนี้เราจะให้คิวจองเป็น
ได้คิวก่อน
รับรถได้คิวแรก
อ๋อแล้วรายละเอียดใช้จองนี้ใช้เงินหรือใช้อะไรจองไหมครับ
ใช้เงินจอง 5,000 บาทครับ
ใช้มีค่าจอง 5,000 บาทเนาะอ๋อก็ปกตินะไม่ได้มีอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จองรับรถประมาณต้นเดือนหน้าเป็นคิวแรกๆ
เป็นคิวแรกครับเป็นคิวแรกแน่นอนครับ
ก็ได้ก่อนก็ขี่ก่อนนะ
ใช่ครับ
แต่ว่ารุ่นนี้นี่เป็นกระแสมากเลยนะเพราะว่าเห็นรูปรถที่หลุดออกมาแล้วคือรูปสวยมากรถสวยมากอ่ะเอาตรงๆแล้วก็ดูจะขี่ง่ายด้วย น่าสนใจมากเลยก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจจะจอง Speed400 แล้วก็ Scram 400 ใช่ไหม
Scrambler 400 ครับ
Scrambler 400 นะครับก็เดี๋ยวติดต่อที่โชว์รูม Phitsanulok ได้เลยนะครับตอนนี้เขารับจองแล้วก็จองก่อนได้ขี่ก่อนนะ
ครับ ครับ
รถสวยน่าขี่มากๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็สนใจ Triumph นะก็ติดต่อโชว์รูมได้เลยนะคุณสางกับคุณโค้กคอยให้บริการอยู่นะครับ
ครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ